อืม อืม
โอ๊ย
พี่เดียว ลุกมาเตะไอ้คันน้ำไม่ดูหน่อย บริษัทเดียวกัน เตะมันเลย
มาแล้วเหรอ
มาละ
มาแล้วเหรอ
อยู่ข้างใน อาจะมาก็มาค่ะ มาเลย มาเลย มาเลยจะมาก็มาค่ะ
เลยไปตรงนั้นดีกว่าไหม อันตรายถ้าเขาโผล่ออกมา
It's a second elephant coming. Five meter from this guy in the back. Coming. But second one is danger one, no? You have to be careful. Yes.
Ouais, parce qu'il n'y a pas de calories en ce qu'ils mangent.
Uh, my group. His bed already.
Okay, move back.
Step back, step back. Yeah.
ไอเดียว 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 ไอเดียวครับ
Because he also scared.
ไอเดียวครับ
Elephant in the back.
อืมไอเดียวยังมาปิกแต่นะ ไอเดียวยัง ยังอยู่ ยังอยู่ที่เดิม ที่ ผาดินถล่มเนี่ยนะตั้งขึ้นเขาเขียว
เนี่ยเขามองอยู่ ขยับประ
Uh, up to them. They're not my group. Because uh, this guy not, but the other one. Yeah, the other one in the back. He run fast one.
Qu'est-ce que c'est aussi?
ไม่น่าทักเลย กำลังหล่อแล้ว
ยิ้มร้านยิ้มร้านยิ้มร้านนะพี่แมวพี่แมวทัก พี่แมวทัก
มีไม่มีเพื่อภาพสวยเชิญเลย
มันจ้า
เดินสิจ้า
ตรงนั้นมันมีของกินอร่อย
โอ้ย อย่าเชื่อนะเวลาบอกเดี๋ยวเราออกมาแล้วนะ นี่ถ้าเกิดตอนนี้นะบอกเพื่อนที่กรุงเทพอะ มาทัน
มาทันมาทัน
ให้เดี่ยวหลับไปแหมละ สมฉายา เดี่ยวหลับ ให้เดี่ยวหลับ
Let me come out. Yes, let me come out. เข้าไปแล้ว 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 ถอยอีกค่ะถอยอีกค่ะ
เขาเห็นไปแล้วเขาจะมาไป
นี่เหรอ
More, step back more.
If you want to see the full body, come back. Let me go.
เอาไปใส่ไม่จะแอบทำไม
Young? Yeah, yes, young. Not the old one like medium. The old one more. Uh, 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 he want to scratching.
Be ready to post the video if you want.
Yes,
And, and they don't really know how to handle.
Yeah, but now he's scratching. Uh, don't block the lane in the back.
Africa last year.
Wow. Not so fat.
No.
Look at the belly.
Yeah.
Look at him.
But in Africa they don't have so much
Yeah.
Yeah. Yeah.
In Africa, they when they're aggr- aggressive, they, our driver,
Come in front of you.
our driver was
ไอเดียวเล่นนั่นลักหมอบ หมอบอยู่หลังต้นไม้เรามีใครหัน
Sorry.
Uh, step back a little bit, my group. Everyone. Uh, sorry.
She's got a bigger group to manage, so she has to.
มาสักทีทีเดียว
Okay. If don't, don't pass the lane.
ไอเดียวปล่อยระเบิดทำไม
Genau jetzt habe ich gefilmt.
นั่น นั่น ปล่อยของ ปล่อยของ ไอเดียวปล่อยของแฮมแล้ว
Oh my god.
Longer and longer.
เราต้องเปิดทางอีก
กินตลอดทางเลย
Of the penis?
Seems like an invasion of privacy, but
Penis.
Oh.
And more penis?
แล้วเดินได้ยังอ่ะตาย
ออกมาครับไอเดียว ออกมารอๆเลยไอเดียว
เอฟ ซี แว่น เอฟ ซี แว่น โอ้ย
โอ้โหออกมาแล้ว
มามาค่ะพี่เดียว
ต้องให้ไปเรียก
ดูหลับดูหลับ
พี่กินจะรับอยู่แล้วพี่จะมา
เฮ้ย
สวยเลย
มาพ่อมา
Ich glaube, er kennt den.
ฮัลโหล
พี่ตายเดินสะบัดหัวเอาไม่ได้นะ
เออ เขาอุตส่าห์ไปเรียกออกมา อ้าว พ่อ แหมหล่อจริง
เขาจะเลื่อนรถเดิน
คนหล่อต้องต้องง้องอนหน่อย
อ๋อโบกรถปล้นเลย
อย่างนี้ก็ต้องส่งเงินช่วยอันนั้นไป
ไม่
ถ้าเข้าบัญชีไป
ขึ้นไว้ขึ้นบน ปีนเขาปีนเขา
ซ้อมรถด้วย
อืม
อ้าวจ่า ไม่ใช่มา
ทำไมกล้องฉันถ่ายช้างช้างมันผอมวะ
สัญญาณก็ไม่มีไอเรนเจอร์เดินข้ามตรงสะพานสองมันจะข้ามตรงสะพาน ผมว่ามัน ไม่ห่วงจริง นี่มันที่เดียวไม่มีที่เดียว มีของจริง มีของจริง สวัสดีครับ
อารมณ์ดี
เปลี่ยนต้น
ซูมซูมซูม ซูม
ชูชู
ไม่คือท่าที่เขานอนนะคะแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นอารมณ์ เกาแล้ว
ไม่ต่อใครก็ค่ะครับ จะปิดทำไมครับใช้วิดีโอ
โอ้ยหนูใส่
น้องกาย
ดูภาพกันเลย
กายมาถ่ายกับพี่
โอ้คันคันคัน
คันคัน
คันขา
เกาเกาหน่อยช่วยเกาหน่อยช่วยเกาหนูหน่อย คันคันเหลือเกิน
ไอเดี๋ยวยกขาละ คันกินนอน
หายแล้วเดินมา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 แล้ว
จอยจอยไหมจอย จอย
พอเรากดอัดวิดีโอไม่เดิน
มันสวยมากไปไม่ได้จริงๆ